Niggas in my grill tryna phase me.
มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับโจ๊กรังสิตนะครับก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกคนนะครับฝากกดตามกด ซับ subscribe นะครับกับช่องโจ๊กรังสิตไว้ด้วยนะครับ และวันนี้นะครับมาอยู่กันที่เนต้าติวานนท์ปทุมธานีนะครับพร้อมกับเจ้ารถ NETA V ทู ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Smart หรือรุ่น Light นะครับซึ่งตัว Smart ทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ราคารถ พิเศษเหลือแค่เพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทและสำหรับรุ่น Light นะครับราคาสุดพิเศษเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เหลือๆสบายๆฟรีเช็คระยะห้าครั้ง สี่หมื่น โลนะครับมาพร้อมกันเลย และพิเศษที่สุดนะครับรับสิทธิ์แลกซื้อ Wallbox พร้อมติดตั้ง ในราคาสุดพิเศษจริงๆถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสามารถสอบถามมาที่ทางผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากสนใจโปรโมชั่นหรือต้องการปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับสามารถทักมาหาผมได้หรือโทรมาหาผมได้เลยนะครับฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสทุกเงื่อนไขนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกับช่อง YouTube โจ๊กรังสิตนะครับสำหรับวันนี้ไปกันครับ